นิทานตลกเฮฮาเล่าขานกันมายายตาย่าปู่ พ่อเฒ่าลูกเขยน่าดู อยากสิฮู้ดูนิทานก่อนนอน ดูแล้วหากไม่ถูกใจ ต้องขออภัยท่านไว้สาก่อน
ลำมูที่เจ้าว่าขี้ข้านบ้านนี่บ่ให้มันเอาลูกสาวเลย ให้มันป่าอีนางอยู่เดียวนี่ขี้ข้านบ้านนี่ วันมันได้หลายแล้วมาเอาเด้อไปปลูกเด้อบักจิตเอ้ย มึงจะโสยนั่นมาเอาเถอะ
โอ้ยสิฟ้าวไปยังพอ สาปลูกมันซื่อๆนอนอยู่กันแล้วตัวเดี๋ยวนี้ เป็นลำเลียมไล่แท้เดี๋ยวนี้ โอ้ยสามันหน่อยๆนึงเว้ย เอา พอเก็บเดี๋ยวลูกสิเป็นผู้ปลูกดอก
เอาเดี๋ยวพอที่เก็บใส่เอาไปปลูกเด้อบักจิตเอ้ยมึงอ่ะ
เออ
มึงเอาไปปลูกเด้อโอ
ว่าถ้าพอเก็บ้ใส่ เอา พอเป็นผู้ใหญ่เด้อลูกสิเป็นผู้ ก้นดอกบาดนี่
เอาจังซั่นก็ได้คิดเอ้ยเอาได้เอา
เอาถือเอาถือเอาพอ
มันคนเด้อ
เอาลูกสิเป็นผู้ก้น
ชิดเอ้ยมึงแกควายใช่ชิดเอ้ยมึงยันดินเจ็บจิเด้อนี่
กันพ่อว่าลูกเห็ดคอยมาเห็ดบังกะดู
โอ้ยโอ้ย
เอาลูกสิปลูกดอกเอา
เอาจันเอา
พอเห็ด
โอ้มันเขาต้องเอ็นจังเสียพูดอ่ะ
บัง โอ้ยเห็ดจังซั่นติพ่อกัน
โอ้พูดอ่ะ มันจังซี่แล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วกันนั่นพ่อมาปลูกมัน
เอา
เดี๋ยวลูกสิเป็นผู้ถมให้
เอา ว่ายเอากระสันมึงเอ็ดไปเดี๋ยวพอที่เป็นบัว นั่นไอ้มึงเอ็ดกูก็ยังกูเอ็ดหญ้าบักจิตเอ้ย มึงเอ็ดว่าเป็นดิมึงยันแต่ ดินเจ็บแท้ โอ้ยเช็ดไปเก็บเห็ดเพียงไปเดี๋ยวพอปลูกดอกไป
โอ้ยไปเก็บเห็ดเฟี้ยงไงพ่อ
มาเก็บมา
ลูกบ่รู้จักดีว่าเห็ดเฟี้ยงมันเป็นจังไดเนี่ย
แกง มาบอกพอพาไปบอกเห็ดเพียง
ไปเก็บเห็ดแท้พ่อ
เก็บเห็ดมา
เห็ดสายมันสิมาเกิดยามนี้พ่อดูนี่
นี่ดอกหนึงนี่ดอกหนึง
โอ้ยดอกเดียวนึงสิเอาเห็ดหยังดูนี่
นี่ โอ้ยเพียงจะบ่เอารถเพียงอ่ะมึงคนบ่เอากูจะเอา
เอารถพ่อน่ะ
กูจะเอา มาพี่โอ้ยนี่อีกดอกหนึงใช่ได้เนี่ย
โอ้ยมันมาดอกน้อยแท้สิเอาไปที่มันสิแกงยิ้มนี่สิพ่อดูนี่
โอ้ยแกงยิ้มตัวมาเอาไม่เอาอ่ะ
โอ้ยดอกน้อยดอกน้อยบ่เอาดอกบ่เอาดอกโอ้ย
มา เอากันบ่เอากูจะเอา
พอคือเก็บหลายแล้วบ่พอแกงแล้วติพ่อ
แกงโอ้ยมันได้หลายแล้วไป เป็นจะได้กินบ่น้อที่ได้ดังไฟนี่คือเป็นพ่อปานนี่น้อมันจะได้อยู่ได้กินบ่แนวนี้แม่
ใจเย็นๆขึ้นน้ำลวกไก่พอได้กินแท้ใจเย็นๆ
ดังขึ้นแห้งๆได้ที่ได้เอาไฟพื้นใส่หลายที่มันได้กินไม่ไหว
อย่าพอใจห้อนปานนั้น
มันอยากกินเขา
มันถือฝนมันถือฝนพอ มันดังยาก โอ้ยคือติดยากกันเนาะไฟถือฝนเป็น ฟืนถือฝนนี่แหม
โอ้ยพ่อเช็ดเอ้ยพ่ออยากนอนแล้วเด้เช็ด
เออไปนอนรถถ่ารถพ่อเดี๋ยวลูกแกงสุกลูกสิเอิ้นนัก
พ่ออยากนอนบ่จะนอนก่อน
โอ้ยคักปานนี้ซิมมึงกันเด้อพ่อเด้อ โอ้ยเป็นตาแซ่บแต่ว่า เดี๋ยว ขอให้กินก้อนพ่อเฒ่ากันนะ มันกินหอมเป็นตาแซ่บแต่เนาะเนาะเนาะ เสร็จโอ้มันสิกินได้บ่ฮ้อนปานนี้ มันฮ้อนดีคักแต่ว่า แซ่บก็แซ่บหอมก็หอมเว้ย พ่อเฒ่านี่นอนอยู่หั่นละ ซัดหมดก่อนพ่อเฒ่าเลยวะ มาแซ่บคักแต่แกงเห็ดนี่แหม กินยามใดก็แซ่บยามนั้นอยู่แกงเห็ดเนี่ย คักคักคัก
แล้วไปที่ได้แกงเห็ด
โอ้ย ลูกก็กินหมดแล้วแหล้วพ่อนอนหลับแหม
ว้าย
เดี๋ยวตาน้ำมันละพ่อ เอา ซิมเบิ่ง เฮ้ยพ่อ มันคือเป็นสีปุ่นๆท้องจังซี่วะ โอ้ย มันเห็ดอีหยังน้อเห็ดอีหยังน้อนี่น้อ โอ้ยลูกคือเป็นวินๆพ่อ
ว้ายว้ายแล้วมันถือเห็ดเบี้ยติเห็ดแล้วมันถือเห็ดเบี้ยติเห็ดเฟี้ยงเบี้ยตัวแนวนี่ ถ้าพออีเด้อพอไปบอกจบกันเด้อถ้าอยู่นี่เด้อ
อย่าไปโดนเด้อพ่ออย่าไปโดนเด้อ
ไปไปเจ็ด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 ไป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 ขึ้นมา
โอ้ยบ่เป็นตลอดละพ่อบ่เป็นตลอด
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไปพ่อพาไปพุ่นล่ะที่ได้ไปไป กูบอกแล้วกูบอกว่าอย่ามึงเห็ดเบี้ย เบี้ยมันแล้ว เอาเจ็ดเจ็ดลงมานอนเอ้ยมามา มาเจ็ด
นอนติพ่อนอนติ
มาเลยมาเลยมาเลยแล้วมา
โอ้ยวิธีโบราณเป็นจังซี่ติพ่อ
เอาลงมาเลยลงมาเลย
แก้เสียติพ่อ
แก้ออกพวกแก้ออก
โอ้ยแก้ก็แก้ โอ้ยคือเฮ็ดจังซี่พ่อ วิธีใหม่ตินี่
โอ้ยวิธีใหม่
วิธีโบราณติ
ที่โบราณโบราณโบราณ นี่แล้ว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 เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็เศร้าคิดเอ้ย
โอ้ยมันเศร้าแน่พ่อพ่อ ลูกวินแล้วหายไปเพิ่งหากเพิ่งนั่นโอ้ย
โอ้นี่ล่ะที่ได้แนวโบราณแนวเพิ่นว่าคันกินเห็ดกินเห็ดคันเบี้ยเห็ดก็ต้องฝังจังซี่ล่ะทิดเอ้ยมันจังเศร้าเพราะว่าให้ดินดูดพิษออก
พ่อพ่อขี้เห็บพ่อ พ่อพ่อพ่อขี้เห็บพ่อขี้เห็บ ขี้เห็บพ่อ โอ้ย โอ้ยบ่ตายย้อนกินเห็ดเบี้ยดอกสิตายย้อนขี้เห็บ นี่ละพี่น้อง ก่อนสิกินเห็ดนี่ให้พยายามพิจารณาเรียกเบิ่งแหน่ ยามไปเก็บนำป่านำโคกกัน นำทงไฮ่ทงนานี่ต้องเบิ่งซะก่อน หากสงสัย ว่าเห็ดกินได้หรือบ่ได้ ก่อนสิเอามาเฮ็ดกินนี่ ต้องเอาไปคั่นใส่ข้าวเหนียวก่อน คันมันออกเป็นสีม่วง มันเป็นเห็ดกินบ่ได้ คันหลงกินไปแล้วให้ได้ใช้วิธีนี้เด้อ ของพ่อใหญ่นี่
เออ
เอาลูกเขยฝังใส่ดินให้เหลือแต่คอ ให้มันดูดพิษออก เหลือ ไปหาหมอ
จังซี่ล่ะเด้อ พี่น้อง การไปเก็บเห็ดต้องเบิ่งเห็ดมันละเอียดละออดีๆแน่ คันแม่นเห็ดเบี้ยนี่ มันสิเป็นเบี้ยคันสิเบี้ยนี่มันต้องเฮ็ดแบบนี้แบบคือยังพ่อเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้พ่อเฮ็ดให้ลูกเขยนี่บาดนี้มันก็ช่วงเช้าแล้ว จังซี่ล่ะนิทานของเรื่องนี้มันก็มีบทบาทแค่นี้ล่ะ
เอ้าพ่อ นิทานเรื่องนี้ได้มาแต่ไส
ปู่ของพ่อนี่เว้าให้ฟังปู่ของพ่อว่าคันเวลากินเห็ดเบี้ย ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ เป็นไรชิดใครแน่ไปชิดเบี้ยเห็ดอ่ะ
ไข้แล้วแน่แล้วพ่อเศร้าแล้วส่งหายแล้วหากกะเศร้าหากแล้วไป่ะมาเมียบ้านเถอะพ่อ
ไปก็ไปตัวมันค่ำแล้วไป